มาดูเลขม้ามืดกันพี่วันนี้ เรามาดูก่อนจะม้ามืดนะพี่รัฐบาลรอบนี้นะครับเลขออกวัน พฤหัสเมื่อกี้พูดค้างไว้จะกำลังวันจะมี1มี4มี7นะครับเมื่อกี้ผมให้พี่ดูไปแล้วผ่านนะส่วนเลข เด่นล่างบางคนถามว่าล่างไม่เอกล่างจะอะไรรอบนี้นะครับพี่ผมบอกก่อนนะล่างนะผมทำสูตรขึ้นมาใหม่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับแต่ว่าผมทำสูตรมาซึ่ง ผมบอกพี่แล้วผมเป็นคนชอบสังเกตชอบเป็นคนชอบเกะสูตรที่ผมเจ็บตรงเนี้ยน่าจะเป็นเพราะอันนี้แหละเพราะว่า ตื่นเช้ามาไม่มีอะไรพี่ผมนั่งดูตัวเลขนั่งดูว่าเอ้ยเลขมันจะมาแบบไหนถ้ามีลาแบบเนี้ยผมก็จะนั่งดูเอ้ยมันจะมาแบบไหนถ้าไทยเนี่ยผมพูดเลยนะไทยเนี่ยผมดูทุกวัน ผมดูทุกวันเฮ้ยมันจะมาแบบไหนมันจะมายังไงน่าจะเป็นไปได้ที่ผมเจ็บตรงนี้เพราะว่าผมแบบ ดูแล้วดูอีกอะดูแบบดูแล้วมันจะมาตัวไหนเพราะผมเป็นคนสังเกตแล้ววันนี้ผมไปคิดสูตร เมื่อวานผมไปคิดสูตรได้เลขเด่นล่างมาครับซึ่งผมลองทำตั้งแต่งวด2พฤษภานะครับ มันก็ เข้าดีแล้วล่างรอบนี้นะครับมันได้เลข9 0แล้วก็1นะครับ มันได้9 0แล้วก็1นะครับพี่นี่นะมันหลุดรอบเดียวนะครับนอกนั้นพี่จะเห็นเลยถ้าสีชมพูมันจะไปบนถ้าชมพูกับแดงมันจะไปบนล่างนี่คือสูตร3ตัวนะครับเด่น9 0 1ผมบอกพี่ไปแล้วนะครับรอบนี้ล่างน่ะเน้นไปก็คือ เน้นไปที่นะครับพี่เลข อะ มันไปใส่แล้ววะ <coughs> เน้นไปที่เลข9ครับพี่ แล้วก็เลข0แต่ผมเน้นตัวเดียวเลยเน้นเลข9ล่าง เน้น9ล่างครับพี่ เน้น9ล่างนะ เดี๋ยวเอาให้ดูเมื่อวานนี้ เน้น9ล่างไปพี่ มันไปไหนแล้ววะ เน้น9กับ0พี่แต่ว่าเน้น9ไปเน้น2ตัวนี้ทางนี้ฝนไม่ตกปาร์ตคนเบื้อง4,000 9กับ0นะครับส่วนสูตรนี้นะครับไม่ต้องพูดมันปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันแม่นมากผมบอกพี่เลยนะต้องพูดแบบนี้เลยว่า มันแม่นมากมัน 4,000 คนดูแล้ว ขอให้แตก3ตัวเด้อปูเด้อเพราะว่าสิไปบุญใหญ่สิไปเอา บุญกฐินแล้ว สิไปเฮ็ดบุญกฐินแล้วครับตอนยอดตอนนี้ก็ได้520,000แล้วครับ นี่ครับสูตรนี้ เข้า ตลอดไม่หลุดนะครับพี่ๆไม่หลุดนะครับเดี๋ยวให้ดู ไม่หลุดนะครับสูตรนี้จะเดินมาทั้งหมด13รอบ ถ้าพี่สังเกตดูนะครับสูตรนี้แม่นมากจะเข้าบนทั้งเข้าบนนะครับ3เข้าบนนะครับ เห็นไหมมันจะเข้าบนตรงๆเลยพี่3รอบเห็นไหม5 6 4 6 7 8บางคนถามว่าดูยังไงนี่ไงครับ0ได้5 6 7รอบนี้ออก5 6ออก5 3 5 6เห็นไหมรอบนี้ออก6 7 8สูตรเข้าบน รอบนี้เข้าตัวเดียวขออภัยครับรอบนี้เข้า4 6เห็นไหมเข้า4 6รอบนี้ล่าสุดเลย6 7 8เข้า7 8ตรงๆแล้วรอบนี้ได้อะไรไหมเอกรอบนี้ครับได้8ได้9แล้วก็ได้0นะครับอันนี้คือบน8 9 0แต่พี่จะเห็นเลยว่ามันจะมีเลขชนกันระหว่างบนกับล่างถ้ามันมาตามที่ผมสูตรของผมนะถ้ามันไม่หลุดแต่สูตรเนี้ยผมว่ายังไงมันก็เดิน ผมให้พี่ไปก็คือ0ใช่ไหมแต่พี่จะเห็นเลยว่า เลขที่ มันชนกันมันมีอยู่2ตัวนั่นคือเลข0แล้วก็เลข9อย่าลืม เลขฝันผมด้วยแล้วพี่คิดว่าวันนี้0กับ9ตัวไหนจะมา ระหว่าง0กับ9ตัวไหนมันจะมาแล้วก็อย่าลืมเลขฝันที่ผมฝันเห็นคนตาย นะครับผมฝันเห็นคนตายผมก็ตีเป็น0ผู้ชาย2คนที่ผมเห็นผู้ชายนะครับ มาพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งผู้ชายนะครับผมเห็นฝันศพเห็นศพผู้ชาย2คนมัดผ้าขาวแล้วผมก็อุ้มศพนั้นขึ้น กระบะปูน ในฝันนะครับไม่ใช่เป็นรถไม่มีป้ายทะเบียนรถเป็นกระบะปูน2คนเพื่อที่จะเอาศพ2คนนี้ไปเผา ผมบอกพี่แล้วว่ายิ่งฝันแบบนี้ยังไงก็มีศูนย์ ยังไงก็มีศูนย์ครับ 4,500 คนดูแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ออกหรือไม่ออกแต่ผมคิดว่ามีศูนย์แล้วผมก็ตีเลขไม่เป็นผมก็ตีเป็น02ผมตีเป็น02แต่รอบนี้เลขที่ผมชอบที่สุดในบรรดาเลขศูนย์ผมชอบ60ครับ ฟังดีนะ 4,000 6006ผมชอบมาก ชอบมากกว่า9009อีกแต่ผมชอบ6006ครับแล้วมันมีความบังเอิญหลายๆอย่างพี่วันก่อนจุดธูปได้แบบนี้ มันยิ่งมีความมั่นใจเลยว่าเฮ้ยทำไมได้แบบนี้วะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว000พออีกวันหนึ่งพี่ผมมาจุดตอนเช้าปรากฏว่ามันได้แบบนี้จุดคู่กันเลยได้223เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมก็ไม่รู้ว่า ปูเพิ่นซื้อถึงอย่างผมว่าผมไปจุดธูปต่อหน้าองค์ปู่พญานิลการนะครับองค์เจ้าปู่นะครับ แล้ว ถ้าพี่จำได้ ผมก็เลยรู้แล้วอ๋อ นี่ไง มันตรงเดะเลยเลขธูปวัดเขาช่องลมเพราะว่ารอบเนี้ยผมตั้งใจไปขอเลขธูปวัดเขาช่องลมขอให้แตกรัฐบาลไทยปรากฏว่าผมจะอะไรก็แล้วแต่ละ พี่เห็นไหมได้เลข2 3แล้วก็0ปรากฏว่าเนี่ย อ๋อรู้แล้วอันนี้คือ000พอว่ามาจุดอีกวันหนึ่งนี่เห็นไหมผมเทียบให้ดูพอผมจุดได้อีกวันหนึ่งผมได้223มันเป๊ะเลยครับพี่ 5,000 คนดูป้านมันเป๊ะเลยนะครับถามว่าในนี้ชอบตัวไหนชอบตัวเดียว02 02นะเพราะว่ามันตรงกับเลขที่ผมฝันเห็นคนตายนะครับผมฝันเห็นคนตายส่วนรัฐบาลรอบนี้ผมให้พี่ไปตั้งแต่หลายวันแล้ว นี่ครับ ให้ชุดนี้เลยผมก็อยากให้ชุดนี้แหละมันออก 5,000 คนดูแต่ผมบอกเลยว่ามีคนจกเลขนะใบชุดสีแดงอ่ะผมบอกพี่ตลอดนะจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เน้นชุดใบสีแดง ใบสีแดงนะครับ จะอะไรก็แล้วแต่จะเลขสายด่วนจะอะไรแล้วแต่นะครับใบที่ตั้งใจทำที่สุดคือใบสีแดงใบสีแดงบางคนนะว่าใบอะไรไม่เอกใบสีแดงนี่ครับ ใบแดงอยู่นี่ ให้เน้นใบนี้เป็นหลักครับ ผมจะบอกเลยเลขนี้มีอยู่ในสลาก N3 นะครับแต่ว่า890ผมไม่ได้ติดอันดับถ้าติดในสลาก N3 เลขนั้นมันจะไม่ออก นี่ ตามนี้เลยทีนี้ผมจะพูดเลขฝันให้ผมพี่ฟัง เมื่อคืนไม่ใช่ฝัน <coughs> บอกก่อนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ 4,900 คนดูสำหรับคนที่ชอบดูแล้วก็ฝืนดูหรือว่าบอกว่าฝืนดูที่ไม่ชอบหรือว่าคนที่ชอบผมนะครับก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ สวดมนต์แล้วเพราะว่าผมเจ็บตรงนี้แต่ผมก็ฝืนสวดปรากฏว่า พี่พิมพ์ขึ้นมาก็ได้ <coughs> เลขตัวนี้นะ <coughs> ปรากฏว่านะครับ เมื่อคืนผมสวดมนต์นะครับบอกก่อนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ทุกคนงมงายถ้าเรามาทางสายเดียวกันพี่จะเชื่อผมแต่ถ้าพี่ดูแล้วพี่ไม่ได้มาทางสายผมไม่ได้นับถือไม่ได้อะไรแบบนี้บางคนผมบอกก่อนนะบางคนบอกว่าอุ้ยงมงาย มานับถือพญานาคผมจะบอกนะเขาไม่เรียกว่างมงายเขาเรียกว่าความศรัทธาพี่ลองดูนะครับระหว่างคนที่เขางมงายเขาศรัทธาพญานาคเขาทำบุญอะไรแบบนี้ ระหว่างชีวิตคนที่เขาศรัทธาที่เขาคุณว่าเขางมงายนะใครชีวิตดีกว่ากันพี่ดูนะอันนี้ไม่ได้ว่าใครใครนะแต่บางคนน่ะเนี่ยเหมือนสีดูกันเนี่ย 4,000 คนดูเนี่ย คนที่เชื่อเขาก็จะเชื่อเขาก็ จะมาในทางเดียวกับเราเขาจะไม่คิดว่าเป็นงมงายศรัทธาเพราะเขาทำให้เขาได้มีโชคได้มีลาภแต่ถ้าคนคิดว่าเรางมงายนะพี่ก็ลองดูชีวิตตัวพี่เองว่าใครดีกว่ากันเพราะว่าไม่ได้จำเป็นให้พี่ต้องมาเชื่อนะครับเพราะว่า ใครผมจะบอกนะใครที่ดูครั้งแรกนะผมจะบอกพี่นะ ผมเป็นคนที่ ฝันแม่นอ่ะพี่ 4,800 คนดู รอบที่แล้วไหนใครได้789กับผมบ้าง อ่ะผมขอเสียงคนได้789ก่อน ผมจะปล่อยแนวทางให้พี่เนี่ย ใครได้789ผมบ้าง รอบที่แล้วผมเห็นพญานาคสีดำเนี่ยหลายคนว่างมงายงมงายแต่ผมก็ได้เงินแสนน่ะ เขาไม่เรียกงมงายพอผมฝันว่าผมไปวัดทางภาคอีสานวัดใดบ่ฮู้แหละผมบ่เห็นชื่อวัด แล้ว มันไปค่ำแล้วครับแล้วทีนี้ผมไม่เห็นพญานาคสีดำ พญานาคสีดำน่ะเลื่อยมามันว่ามึงไม่มาไหว้กูแล้วเพื่อนก็ล้อมรอบผมแล้วก็ดินก็แตกบ่ได้ลัดบ่เอียงผมก็มาว่าในไร่สดว่า ผมน่ะเป็นคนตีฝันตีเลขบ่เป็นผมก็เลยตีพญานาคน่ะเป็น89แล้วผมว่าเอา7อะใส่789คนได้กับผมตั้งบักหลายบ่ได้งมงายครับแล้วฝันนะผมฝันแม่น งมงายนะใครไม่เชื่อแล้วแต่ผมสวดมนต์ผมนั่งสมาธิผม สวดคาถามหาจักรพรรดิผมเห็นเลข159พี่พิมพ์ขึ้นมา159พิมพ์ขึ้นมา159พี่พิมพ์ขึ้นมาเลย แล้วเมื่อคืนผมเอาไปซื้อดาวครับเห็นไหม ใครว่าผมงมงายก็แล้วแต่แต่ผมก็ได้เงินนะครับพอเมื่อคืนดาวโจรออกอะไรพี่ดาวโจรออก331 51เห็นไหม159พี่พิมพ์ขึ้นมา ใครจะว่างมงายก็แล้วแต่ครับเพราะว่าคนเรามันบังคับกันไม่ได้ครับแต่ว่าใครถ้ามาทางสายเดียวกันเขาคิดว่าโอ้เพราะเขารู้ว่าผมเป็นคนให้เลขแม่นเป็นคนฝันแม่นเป็นคนแบบว่า แม่นนะ เขาก็เลยมาดูนะครับผมพูดเลยแต่ว่า ดวงคนเรามันไม่เหมือนกันเอาพี่พิมพ์ขึ้นมา159 5,000 คนดูแล้วเลขวันนี้นะครับที่มันจะปาดนะครับสำหรับส่งท้ายตุลา นะครับเลขม้ามืดของเรานะครับ ถ้าใครดูไลฟ์สดนะพี่รู้แล้วแหละ มันคือเลข9นะครับวันนี้นะครับ9มันจะออกมาให้พี่เห็นแน่นอนแต่มันจะออก9มาตัวไหนวันนี้เลข9นะครับตรงใจใครไหมพี่วันนี้เลข9นะครับจะเป็นเลขม้ามืด9ที่จะมาให้พี่เห็นนะครับผมจะคาดให้พี่ วันนี้นะครับเลข9มาให้พี่เห็นแน่นอนถามว่าจะมาบนมาล่าง พี่เน้นข้างล่างไปนะครับเน้นข้างล่างไปเน้น9ถามว่าจะมาบนมาล่างนะครับผมบอกเลย9นะมันมีความเด่นทั้งบนทั้งล่างแต่วันนี้9มันจะต้องออกมาให้พี่เห็นผิดถูกขออภัยนะ 5,100 คนดูเพราะสัตว์ม้ามืดผมเข้ามา4รอบแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ4รอบแล้วครับ ถ้าใครส่วนใหญ่คนบอกว่า ถ้าวิมาเอกไลฟ์สดนี่ห้ามกวนฉัน ห้ามกวนเด็ดขาดใครก็ได้อย่ามากวนจะฟังไม้เอกวิเคราะห์ ม้ามืดเราเข้ามา3รอบแล้วครับตั้งแต่สัญจรอะไรเนี่ยตลาดเนี่ยมี3มี6มี7รอบนี้ครับม้ามืด9พี่ว่า9อะไรจะมา 5,200 คนดู พาดคุณเบื้องไหล ย่าขายหน้าเขาเด้อปูเด้อ 5,200 คนดูให้เขาได้แบบว่า ก็สิไปกฐินนี่ จะได้เอาบุญนำเอาบุญ จะได้ เขาจะได้บุญนำกับเฮานำได้มีโซ่กับเฮาเด้อปูเด้อ จะปูไม่ยา อ่ะวันนี้ถ้า9มาแล้วครับ จะมี เลข90นะครับ ออกวันพฤหัสนะมี90นะมี91มี92มี95นะครับ แล้วก็97 98ครับ2 4 6นี่คือ9ที่จะออกวันพฤหัสครับ วันนี้ถามแต่ผมกลัววันเนี้ย มันออกตัวเดิมเดี๋ยวผมเขียนให้สีแดงเลยโคโลเลยเพราะสูตรผมทำได้เลขตัวเดิมครับ ระวังวันเนี้ยระวัง จะ ออกตัวเดิมผมว่าไม่เบิ้ลมันไม่เบิ้ลแล้วนะครับแต่ว่ามันจะออกตัวเดิมวันนี้ เลขตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ระวังมันจะออกตัวนี้ ผมกลัวมันออกตัวเดิมจังเลย <coughs> สุดท้ายแล้วพี่ อ่ะ ให้พี่ระวังเลขมันออกตัวนี้นะครับระวังออกตัวเก่า นี่คือตารางนะครับรอบที่แล้วก็เข้านะครับพี่รอบที่แล้วเดี๋ยวให้ผมจะพี่ดูรอบที่แล้วก็เข้าพี่ก็จับเอารอบที่แล้ว7นะครับเห็นไหมมาทั้ง78แล้วก็77ไม่ต้องโม้ครับ ผลงานผมไม่ใช่เข้าไทย เข้าลาวผมก็เข้า ยิ่งในบ้านยิ่งปังอ่ะ 5,400 คนดูพี่ระวังเลขตัวเก่าวันนี้9นะครับถ้าจะมาได้มี90 91 92 95 97 98นะครับพี่ อ่ะ พี่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาผมจะให้พี่แคปสำหรับเลขสายด่วนเลขม้ามืดแล้ว ผมบอกพี่แล้วนะ159พี่ไปซื้อเลย พี่ไปตัดเล่นเอา 5,600 คนดูพี่ผมขอให้มีโชคร่วมกันแต่เป็นไปไม่ได้หรอกผมบอกเลยที่จะถูกหมดทุกคนน่ะเพราะบางคนน่ะให้เลขไปแล้วไม่ชอบผมบอกพี่เลย อ่ะผมจะให้พี่แล้ว ให้ชุดสีนี้ก่อนแล้วกัน สีแดงครับจะยังไงก็แล้วแต่นะสีแดงนี่เด่นสุดสีแดงนี่สุดยอดแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะบอกเลข56นี่มีที่มา56นี่มีที่มาพาสวดมนต์วันพระ ไม่ใช่พระนี้นะพระที่ผมใส่ชุดสีขาว สวดมนต์อยู่ที่นั่น อยู่ที่ลานปู่ อ่ะสายด่วนพี่แคปไปเลย056นะครับจะเป็นเลขที่ผมสวดมนต์นะครับพระพี่สวดมนต์อยู่ที่ลานปู่นะครับแล้วผมเห็นเลขตัวนี้นะครับ ผมเป็นไกด์ไลน์ให้พี่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับว่ามันมีความสำคัญ บางคนคงตกบางคนก็รู้แหละว่าทำไมมันตัวใหญ่นะครับ เพราะมันมีความสำคัญนะครับเพราะมันเป็นเลข รอบเมื่อวานนะครับอันนี้บอกก่อนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่ทุกคนงมงายพี่จะไปตัดเล่นก็ได้เมื่อวานนะครับ เมื่อคืนผมเห็นเลข159นะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมเห็นเลข056นะครับ โคโลเลย เลข9ครับวันนี้ถ้าผิดถูกขออภัยนะพี่นะส่งท้ายตุลานี้9มาแน่นอน ไม่งมงายผมไม่ด่านเม้นใครขอโทษขออภัยนะคนเบื้องล่างแหละเอาพี่แคปไป056 159แล้วก็56นะครับ วันนี้เลข9นะครับถ้าผมชอบพี่ดูดีๆนะถ้าวันนี้9นะครับที่มันจะออกมานะถ้าผมชอบผมให้พี่3คู่พอ มี90นะครับมี91แล้วก็มี98ที่ผมชอบนะ มี90 91แล้วก็98ส่วน92 97นะ92นะมันออกยากครับพี่แต่ถ้าพี่ชอบพี่ก็ซื้อ ส่วน97นะครับ มันผมว่ามันอาจจะไม่มาคู่กันนะครับหรือเหมือนถ้าสมมติวันเนี้ยมี9 7ก็ไม่มาเหมือนมี7 9ก็ไม่มาเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะไม่มาคู่กัน มันคงจะไม่ออกง่ายนะพี่เพราะมันออก7 7 7 8 7 9มันเป็นไปได้ยากอะผมว่า แต่วันนี้ชอบ9มี3 9 0 9 1 9 8โอเคขอให้โชคดีขอให้พี่มีความสุขเนี่ยแล้วไอ้ตัวโคโลนี่ง่ายๆเนี่ย พี่ซื้อด้วยแล้วกัน หวยลาวได้10 บาทเห็นไหม โอเคนะชอบมานานแล้วนะรักทุกคนนะรักทุกคนที่รักไม้เอกนะครับใครไม่ชอบก็แล้วแต่เลยนะครับขอบคุณ32ดาวโอเคสุดท้ายวันนี้ผมขอบารมีจากองค์แม่ย่าศรีปทุมมาองค์ปู่พญาเนรการองค์แม่ย่ากาลยาวทีวีนะครับวันนี้ขอให้แนวทางที่ลูกแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเลขชุดนะครับเลข สายด่วนนะครับหรือว่าจะเป็นเลขทูปก็ดีขอให้แตก3ตัวเลขบนเลขล่างเลขเป็นแค่แนวทาง